ฝึกแก้โจทย์ให้ตัวเองนะครับ ก็คือนี่ก็คือเพื่อนในกลุ่มเรานะครับ ซึ่งโจทย์ที่เขาแก้ที่จะต้องแก้และข้อผิดพลาดนะครับ ให้ดูคลิปวิดีโอผมนะครับผมจะลงอกถึงพื้นเห็นไหม อกแทบจะแนบถึงพื้นแล้วนะครับ ซึ่งโจทย์ของเขานะครับ ให้เขาหาระดับนะครับ ความสูง ที่จะสามารถเอาอกนะครับ ลงไปสัมผัสนะครับ วัตถุสิ่งนั้นได้ เช่นกำแพงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็คือในคลิปนะครับ ความสูงระดับนี้ก็คือมันหนักไปสำหรับเขานะครับ เพราะเขาไม่สามารถลงถึงได้นะครับ ลงอกสัมผัส ถึงวัตถุนั้นได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือผิดพลาดยังไงรู้ไหมเห็นไหมครับ
Too low when you get to the top, your hand placement can be a little bit off.
คุณจะต้องกาง แขนนะครับประมาณ
And for your push-up to be really effective, you need to be doing them with full range of motion.
ก็คือกว้างกว่าหัวไหล่ เล็กน้อยแล้ว เห็นไหมครับที่ไอจับไอม้าไอ
When you're not using full range of motion, you're restricting the amount of muscle
sit up นั่นนะมันแคบนิดเดียวมันไม่ ได้นะครับ มันก็ผิดตั้งแต่เริ่มแล้วไง
The only thing that you're strengthening is a small portion of that motion.
มันก็ผิดตั้งแต่เริ่มผิดตั้งแต่ เริ่มก็คือผิดเลยไง
For example, if you've ever seen half rep push-ups, you'll see that you're only engaging a small portion
ซึ่งให้ สังเกตกล่องนะ ครับซ้ายมือ ของก็คือ น้องเขานะครับ มันไม่รู้ถ้าความ
of your chest and a small portion of your tricep.
กว้างมันระดับ ก็คือกว้างกว่าหัวไหล่เล็ก น้อยก็ใส่ได้
You'll be able to do a lot more reps, but you're actually limiting the amount of strength you'll be able to utilize in full range of motion.
เลยนะครับ ก็ไม่รู้นะ ครับ ก็คืออะไร ก็ได้นะครับคุณจะต้องแก้โจทย์
For example, you definitely won't be able to do the same amount of reps if you're doing them all the way up and all the way down.
ก็คือตัวเอง ให้ ผ่านสิ่งนี้นะครับมันจะได้มีความคิดเป็น ของตัวเองนะครับ
Your muscles haven't been trained and strengthened to reach full extension.
แก้โจทย์ผ่านแล้ว ก็ เดี๋ยวเราจะก็
So you'll be very strong here,
คือ ผมจะบอก ให้เป็น guideline ให้อะไร
but very weak when it comes to extending the top portion of your repetition.
ก็รอติดตามนะ ครับ